สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fairy Tale Tarot เทพนิยายทำนายรักนะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันอีกเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อของวันนี้ก็คือ กับคนคนนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วเราจะได้ลงเอยกันอย่างไรนะคะ ไปดูกันกับหัวข้อนี้ในวันนี้นะ ตัวเลือกที่ 1 ตัวเลือกที่ 2 ตัวเลือกที่ 3 เรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปและจะลงเอยอย่างไร เลือกได้แล้วไปดูคำทำนายกันค่ะ คำแนะนำสำหรับเพื่อนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ที่ว่าในความรักของคุณเนี่ยมันมีความโรแมนต์มันยังมีความรักที่หวานหอมอยู่นะ ทีนี้มาดูกันว่าขอคำแนะนำจากไพ่และต่อไปเนี่ยเราควรจะวางตัวยังไง เราควรจะทำตัวยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ ขอคำแนะนำให้กับเพื่อนกลุ่มนี้สิ เราควรจะวางตัวยังไง เราควรจะทำตัวยังไง ความสัมพันธ์นี้ถึงจะออกมาดีนะคะ Manifestation expectation and offerings คือขอให้คุณมีความเชื่อกับความรักครั้งนี้นะ ถ้าคุณยืนยันว่าคุณอยากจะไปต่อ คุณมีความสุขกับรักครั้งนี้ดี และคุณก็เห็นโอกาสเห็นความเป็นไปได้นะคะ ก็ขอให้คุณมีความเชื่อนะ เหมือนกับอธิษฐานต่อไป แล้วก็ ตั้งใจทำชีวิตตัวเองให้ดี เป็นผู้สนับสนุน คู่รัก ที่ดี อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ความรักของคุณนั้นเติบโตออกดอกออกผลนะ มีความชัดเจนขึ้นในชีวิตช่วยกันทำงาน ช่วยกันให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งไปเร่งเร้าหรืออย่าเพิ่งไป เหมือนกับต้องอย่างนี้เมื่อนี้เมื่อนั้น เหมือนกับว่าจะต้องแต่งเดือนนี้เดือนนั้น จะต้องซื้อบ้านจะต้องซื้อรถคืออย่าเพิ่งไปเร่งเร้า แต่ให้เราเป็นคนที่ offering ก็เหมือนเป็นคนเป็นผู้ให้ เป็นคนให้กำลังใจ เป็นคนให้ความเข้าใจ เป็นคนให้ความอบอุ่นใจ เป็นคนให้ความสบายใจ ในขณะเดียวกันเราก็อธิษฐานไปด้วย แล้วก็มั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะว่าเป็นรักที่ดีสำหรับเราและจะช่วยให้ชีวิตของเราเติบโตนะ โอเค คุณรู้อยู่แก่ใจนะเรื่องนี้ ทีนี้ไปดูกันว่าถ้าเขาบอกอะไรเราได้ในช่วงนี้ เขาอยากจะบอกอะไรคะสำหรับวันนี้นะ ให้กับเพื่อนที่เลือกไพ่ ใบนี้กลุ่มนี้ ฉันขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจหรือผิดหวัง เวลาที่ยาวนานคือความผูกพันของเรา ฉันอายที่จะบอกว่าคิดถึงเธอ ทำไมต้องอายด้วยเนาะ เธอเข้าใจผิด ถ้ามีเรื่องเข้าใจผิดกันก็เคลียร์กันนะคะ ความฝันกับความจริงนั้นตรงข้ามกัน หากฉันรู้สักนิดว่าเธอก็รักฉันมันคงจะดีกว่านี้ ทุกๆอย่างจะคลี่คลายไปเองนะคะ รู้สึกดีที่ได้เจอกันคุยกันแค่นั้นฉันก็พอใจ โอเค สำหรับเพื่อนที่สนับสนุน Channel นะคะ ที่ตีตั๋วเข้ามาหน้าท้องพระโรงนะคะ หรือตั๋วพระราชาหรือตั๋วพระมเหสีนะคะ ขอบคุณมากๆนะซิสก็มีมาฝากประมาณนี้นะคะในวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆที่ support Channel วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย มาดูคำแนะนำกันนะคะสำหรับเพื่อนที่เลือกไพ่ใบนี้นะตะกี้ ขอบคุณนะคะที่สนับสนุน Channel วันนี้ซิสมาเปิดไพ่ต่อเนื่องให้นะคะ อ่ะมาดูซิว่าคำแนะนำสำหรับคุณที่เลือกไพ่ใบนี้คุณควรจะทำยังไงดีกับตรงนี้กับความสัมพันธ์นี้ กับชีวิตของเราเองนะคะ ไปดูซิว่าไพ่จะบอกอะไร คุณควรจะทำยังไงดี ว้าว Letting go <laughs> ปล่อยมันไป อะไรที่คุณเคยยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ อะไรที่คุณเคย เหมือนกับว่า รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตนะคะ ถ้าคุณปลดปล่อยมันได้ คุณ move on ได้ คุณปล่อยวางได้อะมันจะทำให้ชีวิตของคุณเป็นอิสระนะคะ นั่นคือสิ่งที่ไพ่ออกมาบอกอย่างนี้อะดูสิ letting go detachment moving on อะไรประมาณนี้ไพ่บอกตรงจังเลย อ่ะทีนี้มาดูต่อว่าถ้าเขาบอกอะไรคุณได้ในวันนี้เวลานี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะคนที่คุณถามถึงนะ อย่างไรก็ตามรักตัวเองให้มากๆนะคะ อย่ามัวแต่ไปรักคนอื่นเลย ไพ่ก็บอกแล้วว่าอย่า balance ชีวิตของตัวเองนะคะ อย่าเอาแต่ say yes อย่าเอาแต่แบบได้ค่ะได้ค่ะ ได้ครับได้ครับ หรือยอมเขาตลอดตามใจเขาตลอดนะ อ่ะ มาดูกัน อย่าให้ความกังวลทำลายทุกสิ่ง เขาอยากจะบอกอะไรกับเราถ้าเขาบอกได้นะ บางทีความรักอาจไม่เพียงพอที่จะทำให้เราเข้ากันได้จริงๆ อยากให้เราเข้าใจกันมากกว่านี้ ซิสเปิดให้8ใบนะคะ มันวางได้พอดี ปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลองอย่าเร่งเร้าให้รุ่มร้อนใจนะ ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสาง เขายังมีความหวานใส ฉันกำลังคิดพิจารณาถึงเรื่องของเรา เอาใจช่วยเธอเสมอให้ผ่านพ้นไปได้อย่างสวยงาม และ ใบสุดท้าย ขอบคุณที่รอคอยกันเสมอ เขาก็รู้นะ โอเค ซิสเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ไพ่อาจจะไม่ได้ออกมาหวานๆ แต่ถ้ามันช่วยปลดล็อกใครได้ซิสก็ดีใจนะ วันนี้ซิสขอไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกันมานะ วันนี้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย มาดูคำแนะนำที่จะให้กับเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่ต่อเนื่องให้กับเพื่อนๆที่ ตีตั๋วสมาชิกเข้ามานะคะ ที่สนับสนุน Channel นะ ไปดูซิว่า ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ว่าจะให้คำแนะนำกับความสัมพันธ์นี้ยังไงดีสำหรับการใช้ชีวิตของคุณ กับเขา คำแนะนำ คุณควรจะรู้อะไร คุณควรจะทำอย่างไร อุ้ยไพ่ใบใหญ่สับยากจังเลย อ่ะ ชัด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  The right moment sensing out the right timing ซิสมีความรู้สึกว่า ปล่อยตัวปล่อยใจสบายๆนะคะ มันจะมีวันเวลาที่ใช่ มันจะมีเวลาที่ถูกต้องของมันเองนะ ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอะจังหวะที่ดีหรือเวลาที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวคุณจะรู้ เดี๋ยวคุณจะกระจ่างทุกอย่างเองนะคะ ตอนนี้ก็คือ แฮปปี้กับชีวิตของตัวเองไปนะคะ อยู่ในจุดที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็ ขอบคุณวันเวลาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันในแต่ละวันนะคะ จนถึงจุดหนึ่งที่มันใช่เวลาที่มันลงตัว คุณจะได้รู้เองว่าคุณต้องการอะไร หรือชีวิตอยากให้เราได้อะไรนะคะ ประมาณนี้ที่ซิสเห็นนะอ่ะทีนี้ไปดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ ในวันนี้เวลานี้คนของคุณนะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา บอกตัวเองให้เข้มแข็งไว้วันข้างหน้ายังสวยงามเสมอ วันข้างหน้ายังสวยงาม ฉันเองก็เสียใจที่ฉันเป็นคนแบบนี้ ห่างกันแค่ร่างกายหัวใจนั้นอยู่ใกล้เธอ ทำไมเราไม่คุยกันดีๆ ทั้งที่เรารู้สึกดีต่อกัน พวกคุณงอนกันอยู่เหรอคะ มีปัจจัยอีกหลายอย่างที่ทำให้ฉันลำบากใจ ไม่ว่าเธอตัดสินใจอย่างไรฉันจะยอมรับมัน ฉันกลัวตกหลุมรักเธอ ความรักนั้นสวยงามเสมอ หากเกิดขึ้นแล้วจงขอบคุณความรู้สึกนี้ โอเค จบแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะซิสมีมาฝากแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุน channel นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย